นางวิรูปักษี ธิดานาคีที่ยอมละทิ้งเสียงทอง ตอนจบ นางวิรูปักษี ธิดาของท้าววิรูปักษ์ ที่ยอมละทิ้งเสียงทองให้กับมนุษย์ และทำให้เสียงทองของนางหายไป จนกลายเป็นคนพูดไม่ได้ พอท้าววิรูปักษ์บิดาทรงทราบ เจ้าร้องเพลงให้มนุษย์ฟัง นางวิรูปักษีทำได้แค่น้ำตาไหล เพราะพูดไม่ได้แล้ว รวิสเห็นนางเสียสละเพื่อเขา จึงกอดนางไว้แน่น แล้วร้องเพลงที่เขาได้ยินจากนาง เพลงเดียวกันนั้น ให้โลกทั้งใบฟัง น้ำตาของรวิศหยดลงบนคอของนาง น้ำตาหยดนั้น กลายเป็นเสียงใหม่ เสียงที่ไพเราะและอบอุ่นยิ่งกว่าเสียงทองคำเดิมเป็นร้อยเท่า ท้าววิรูปักษ์ยกกฎข้อนั้น และประทานพรให้นาง ต่อจากนี้ เสียงของเจ้าจะดังก้องไปถึงใจมนุษย์ทุกดวงที่กำลังหลงทาง ตั้งแต่นั้นมา ทุกครั้งที่คนอกหักหรือหลงทาง แล้วหลงเข้าไปในป่าหิมพานต์จะได้ยินเสียงเพลงเบาๆ ดังมาจากความเงียบ เสียงนั้นคือเสียงของนางวิรูปักษี ที่ยอมเงียบเพื่อให้คนอื่นได้ยินเสียงหัวใจตัวเองอีกครั้ง บางครั้ง การยอมเงียบของเรา คือการเปิดเสียงที่ดังก้องที่สุด ให้โลกได้ยิน จบแล้วนะคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามเรื่องแต่งเรื่องเล่าด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดนิทานใหม่ ทุกวันเพ็ญเลยนะคะ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบเรื่องนะคะ ฝันดีล่วงหน้าเลยค่ะทุกคน